สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้าบ่ต้องหัว ข่อยด่าผัวข่อยพี่น้อง ข่อยด่า
<laughs> ฝนฝนตกไป
ข่อยพาลูกข่อยไปหาหมอพี่น้องจ้าอันหมอนัด
ฝนสิตก
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อ่ารอบวันจันทร์ขอขอเลื่อนไปมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนมันตก
มันบ่ายโมงเหรอมันบ่ทันดอกจ้าพี่น้อง
บ่ายโมงถึงอืม
จ้า
ถึงมันครึ้มพร้อมบัดนี้เบิ่งเบิ่งอากาศ
อืม มา
เห็นป่ะ เอา
พี่น้องมา
พุ่นน่ะพี่น้องบ่มีแดดเลย
เมื่อวานนี่แดดดีดี
อืม
มา
ก็อยาก ก็ถึงมันบ่ายโมงแล้วเนาะ
อืมมันบ่ทัน
มันบ่ทัน
ตอนแรกว่าแต่คนหน่อยๆคนหลาย มาอย่าพี่น้องมาพี่หิว มากินนำกัน
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก
กินข้าวนำกันจ้ะ
บ่ใส่บักพริกบ่
อืมค่ะ
ซาวน้ำปลาแดก อืมเอาบักพริกมาใส่นี่คือจั่งสิแซ่บเนาะ อืม แต่ว่าข้อยกินกับซี้นหลอดแล้ว
แซ่บคักพี่น้องจ้ะ
เอาโม่มาโชว์นี่ เนี่ย ทำหน้านี่
อืม
ฮะ
เอาสู้ๆแม่เนี่ย ไม่ไหลขนม
ฮะ เฮ้ย
อืม
อู้ออก
น้องใหม่ เอ้หิวข้าวจนว่าสั่นพี่น้อง คนก็หลายหลายบ่แม่นหลายธรรมดาหลายโพดหลายว่า เด็กน้อยมาป่วยหลายแท้ อืม
เล็กหน่อยเล็กหน่อยเป็นไข่เป็น อันนั้นหลายเนาะ
อือฮึ
สวัสดีครับ
ฮะ
อหย่างเนี่ย
ได้กินข้าวก็ขบ
ซูชิบ่
กินข้าวก็ขบขนมเส้น
ไปกินข้าวกับซีน ซีนหลอด
เอาอย่ามันยังไก่แล้วเกียง
อืมเคฟเย็นจ้ะ
อ๋อ
เคฟเย็น
เคอิหยังเคฟเย็น เคฟเย็นว่าใส่ตู้เย็นไว้
ที่ยังจะซื้อมาจากตลาดนั่นไหม อีหลี อืม มันวิปปิ้งครีมนี่ฝอยทอง
เอาไว้เน่ๆกินแน่
อืม
เอาไว้ลูกกินแน่
เฮ้ยบ่ทันกินนะครับจ้ะ นั่นน่ะเคฟโรส เคฟโร ฝอยทองใบเตย เอากินก่อนนึงเอาไปให้นี่นี่ อืมครับ
ข้อยบ่กินก็ได้เดะว่าแต่ลูกข้อยได้กิน โอ้ยหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ไร่บ่เขาเอิ้น
อืม บ่อยากไปเอาอยู่บ่
ไปเอานัว มื้ออื่นยังสิได้ส่งเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องแล่นอีก
เดี๋ยวไปเอาปลาแดกไว้ตั้งเพิ่นต้มไว้อะ สิบปุก ปลาแดกสี่กอกเนี่ยโตแดงๆพี่น้องอยากได้สั่งได้เด้อ
อืม
กระปุกหนึ่งก็ประมาณสองโลพุ่นน่ะถึง
สองโลกว่าพู้น
ถึงบ่แม่
สองโลกว่าพู้นแหล้ว
น้ำน้ำบ่หลายแต่ว่าตอนหลาย บ่แม่นน้ำหลายตอนหน่อยเด้ บ่คือจั่งร้านอื่นเด้ ร้านนี้น้ำหน่อยตอนหลายเป็นหยังคือจั่งใส่น้ำหน่อยติพี่น้อง
เขาขายตอน
เขาขายตอน เพราะว่าใส่น้ำหลายน่ะมัน
ห่าลางคนก็มักน้ำหลายห่าลางคนก็มักน้ำน้อย แต่หาก
พวกปลาร้านี่เขาจะเอาไปตำแจ่ว
อืม
น้ำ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 ใส่อ่อมใส่แกงอู้จั่งซี้เลยนะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ ข้อยบ่ทันสรุปให้พี่น้องฟังอยู่ว่า หมอว่าจั่งใดแหน่
อืมเดี๋ยวข้อยกินก่อนเดี๋ยวค่อยเว้าฟัง
อำก่อนติ หมอว่าจั่งใดเลือด ตรวจเลือดค่าเลือดขึ้นดีบ่จั่งจะกินยา เอ่อธาตุเหล็ก
อืม เดือนเดือนที่แล้วค่าเลือดสามสิบสาม เดือนนี้ขึ้นแค่อัน ขีดเดียวเป็นสามสิบสี่
เนี่ย
หมอก็เลยให้กินอ่า ให้กินธาตุเหล็กต่อไปแล้วก็เดือนอีกสองเดือนนัดฟังผลทาลัสซีเมีย
ธาตุเหล็ก อืม อ๋ออ๋อเพิ่นตรวจ เพิ่นเจาะเลือดเพิ่นตรวจทาลัสซีเมียอืม
ทาลัสซีเมียแม่นเพิ่นอันอีกสองเดือนตอนแรกเพิ่นนัดอีกเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นเลยว่าโอ๊ยเอาสองเดือนดีกว่าเนาะแต่ว่ายาหอบก็คือให้พ่นไปเรื่อยๆยาหอบก็คือพ่นไปเรื่อยๆอ่า
อืม เพราะว่าลูกข้อยบ่ได้เป็นหอบดอกข้อยว่า
เออ บ่ได้เป็นหอบดอกแต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นให้พ่นเราก็เราก็พ่นแม่นบ่ล่ะพี่น้อง
รักษาเออเออ อืม พ่นเช้าแลงซื่อๆแม่นบ่
อืม อืม บัดนี้ เพิ่นว่าค่าเลือดเนเน่ยังขึ้นขึ้นแต่ว่าขึ้นบ่หลาย
ขึ้น เออกำลังกระเตื้อง
ขึ้นแค่อันเดียวอืมบัดนี้แต่ว่าน้ำหนักเพิ่นน่ะขึ้นน้ำหนักขึ้นสองโลหมอก็เลยว่าเออมันไปขึ้นน้ำหนัก <laughs> น้ำหนักขึ้น
ลางคนก็มีผลข้างเคียงเดะกินยาเนี่ย
อืมเพิ่นว่าอยู่
อืมแต่ว่านี่นี่ กินข้าวดี เราก็บ่เป็นหยังหมอก็ ก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ
สวัสดีค่ะคุณหมอขาเถิน
อืม
นี่
แต่ว่าเจาะเลือดน่ะให้
อืมให้
แต่ผู้ใหญ่ก็ยังให้
เพิ่นว่า อันคุณหมอดูดเอาหม้องเนี่ยเพิ่น เลือดแดงเลยเพิ่นว่า อีกสองเดือนก็เจาะอีก
ได้ไปเจาะอีกที่จะบอก ฮะ
จักเห็นแต่ พยาบาลว่าจะเจาะเลือดอีกจักแต่ว่าหมอบอกว่าให้ไปฟังผลซื่อๆ
อีเขาบ่ให้เจาะดอก บ่เจาะ ไปเจาะอิหยัง ไปเจาะอิหยังอีก
ครับ หน่อไม้แหม หน่อไม้จั่งซี้กินกับ อั่น แจ่วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แจ่วกับป่นแหม นี่ล่ะคนเราอะ
ป้าข่อยไปเอาปลาแดกให้
ต้อง มีหยังให้ฟ้าวไปหาหมอเด้พี่น้อง บ่แม่นว่า อ่า เป็นโดนโดนเป็นหนักหนักแล้วจั่งไปหาหมอ อันนี้เรา เรารักษาต่อเนื่องต่อเนื่อง เราก็ เพิ่นหมอก็สิได้รู้ เราก็สิได้รู้ว่าลูกเราเป็นอิหยัง อย่างเนเน่ เนเน่ก็กินยาต่อเนื่อง จั่งซี้ สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องหายแหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ตายก่อน บ่ว่าโรคใดก็ช่าง กินบ่
อืมไปแล้วเขาจะไปเอาปลาแดก
แซ่บ
ไปก่อนพี่น้อง กินข้าวเด้อ สวัสสวัสดีครับ
กินข้าวกับไลฟ์สดตัวนี้ซั้นนะ
อืม